ครับผมสวัสดีครับนี่ก็อยู่กับช่อง ของเอ็มท่ากระบากนะครับผมวันนี้ก็จะมา ส่องเหรียญนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม หลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับผมซึ่งผมก็มีจำนวน นี่นะครับตามที่เห็นนะครับก็คือ มีอยู่4เหรียญนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับอันนี้ก็จะเป็น ปี 2519นะครับ กล้องไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ มาหาโฟกัสกล้องแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับก็ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ เรียกว่า งานค่อนข้างที่จะละเอียดและสวยนะครับก็ เนี่ย เส้นคมๆเลยนะครับ ผมลองขยายเข้าดูอีกนิดนะ นี่นะครับ คุณภาพกล้องค่อนข้างที่จะ ไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับไม่เหมือน มันเป็นแอปนะครับแอปกล้องนะเพราะว่าผมจะต้องต่อกับ ชุดไมค์หูฟังนะครับบลูทูธนะครับก็เลย คุณภาพกล้องออกห่างก็จะดีขึ้นหน่อย นี่นะครับขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนะฮะ นี่นะครับ ชมกันดูนะครับผม บางคนก็จะสงสัยว่าเหรียญนี้แท้หรือว่า เคนะครับผม ครับก็ดูจากชิ้นงานด้านหน้านะครับผมก็ ระดับความคมชัดนี่ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะครับผม ความคมของอักขระของลายเส้นนะครับ ผมซูมหน้า ดูใกล้ๆก่อนนะครับ หน้าหลวงพ่อแล้วกล้องแตกนะครับ นี่ดูลายเส้นนะครับผม ลายใจซ่าเลย <coughs> นี่นะครับ ภาพไม่ค่อยจะชัดนะครับผมกล้องนี้ พอซูมแล้วแตกนะครับ อันนี้ให้ดูลายกนกนะครับลายเส้นของ พิมพ์นะครับ ของเหรียญด้านหน้านะครับก็ ค่อนข้างจะคมตึงนะครับผม นะฮะ หน้าของหลวงพ่อนี่ก็ ค่อนข้างที่จะชัดนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนแป๊บ โอ้ยคันคอ โอ้ชัดขึ้นมาครับต้องใช้ไฟนะครับ นี่นะฮะ ผมหน้าของหลวงพ่อก็ค่อนข้างที่จะชัดนะครับผม นี่นะ ก็เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมปี 2519 นะครับผมเหรียญนี้ เดือน เนี่ยมันเขียนว่าอะไรมาข้างเหรียญนะครับ วันที่6 เดือน 11นะ นี่อ่านว่าอะไรครับเนี่ยปีมะโรง ครับผมเดี๋ยวก็นี่นะโอ้ก็ตึงนะครับแต่ว่า สำหรับเซียนนะครับ ก็จะดูออกทันทีนะครับผมก็ เนี่ยพอพลิกมาข้างหลังก็จะรู้เลยนะครับ นี่ข้างหลังนะครับ เนี่ยงานถอดพิมพ์มานะครับ นี่นะพศ อันนี้เขียนไว้แต่พศนะครับพศอะไรเอ่ยนี่ฮะ อ้าวเรียนปั๊มไปพศ2515นะครับผม2515นะครับผม นะผมจำ19มาจากไหนครับเนี่ย ดูตรงนี้นะครับลายเส้นค่อนข้างจะ ไม่คมนะครับยุ่งเหยิงนะครับแล้วก็ นี่ข้อผิดพลาดก็คือ จุดนี้นะครับเนี่ย เส้นขาด เส้นขาดนะครับโอ้ยมือสั่น เนี่ยมองทั้งสองข้างนะครับเส้น ขาด เส้นขาดนะครับ รายละเอียดส่วนอื่นๆก็เนี่ยจุดไข่ปลา ก็ค่อนข้างที่จะไม่คมนะตอนนี้เริ่มเละเทะแล้วนะครับผม จุด เละเทะแล้ว แล้วก็งานตรงนี้นะครับกนก ไม่คม ตื้นนะครับ งานตื้นเลยข้างหลัง นี่นะตื้นเลยครับ อย่างนี้สรุปว่าไงครับเพื่อนๆรู้คำตอบหรือยังครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ แท้หรือเก๊ครับ เนี่ย เพื่อนๆคงได้คำตอบแล้วนะครับ นี่นะ กนกไม่ชัดนะครับผมตื้นๆนะครับผม ผิดกับ จุดพวกนี้นะครับลายเส้นงานพวกนี้ค่อนข้างที่จะสูงคมนะครับแต่ว่า เนี่ยริ้วเล็กๆตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะ ตื้นนะครับผมไม่ชัดนะครับ สองก็คือเส้น จริงๆก็ เหรียญสมบูรณ์หรือที่เรียกว่าเหรียญแท้นะครับก็จะ ยิงยาวมาเลยนะครับผมข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับข้างนี้ก็ จุดก็ หายนะครับ ส่วนลายยันเส้นยันอื่นๆสวยนะครับ เสียงอะไรครับเนี่ย สวยนะครับ เรียกได้ว่าทำมาค่อนข้างเกือบจะดีแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับ ยันคมขึ้นสวยนะครับผม ครับทีนี้จะชมกันแบบ ใกล้ๆเลยนะครับผม นี่ขอบข้างผมถอยกล้องออกไปหน่อยนะ แวบ โอ้ภาพดีขึ้นเยอะเลยครับ ส่วนของชิ้นงานอื่นๆนะครับก็มี มันตั้งใจจะทำเป็นรอยฉลุเหมือนกันนะครับเนี่ย จริงๆเหรียญโบราณนะครับเหรียญเก่านะครับเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยก็จะเป็นเหรียญที่ ฉลุนะครับผม ที่ผมเคยได้ยินมานะครับมันจะเป็นเหรียญที่ช่างเขาใช้ การตัดโดยการฉลุนะครับผม อยู่ข้างขอบเหรียญนะฮะ จะเป็นการฉลุ ก็ <coughs> ถือว่าเหรียญนี้ก็ รายละเอียดค่อนข้างดีครับแต่ก็ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยรายละเอียดนี่สวยเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ งานดีสวยเลยนะครับทั้งหน้าหลวงพ่อนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ ชัดดีเลยนะครับผม อันนี้กล้องผมคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะซูมเข้าไปนี่ มันแตกนะครับ นี่ ทำงานส่วนด้านหน้าค่อนข้างที่จะสวยครับเหรียญนี้ ครับนั่นแหละก็จะมา ติดตำหนิที่ ด้านหลังนะครับ เข้านิดนึง นี่ฮะ ด้านหลังครับ สวยอย่างที่บอกครับ ข้างหลังนี่เหรียญแท้ก็จะมี รอยอย่างนี้บ้างนะครับนิดหน่อยส่วนว่าเหรียญ ปั๊มนะครับเหรียญอะไรก็จะค่อนข้างขึ้นจะชัดเจนอย่างนี้นะฮะ ส่วนเม็ดไข่ปลานี่ก็ ค่อนข้างที่จะ ตุพัดตุเพนะครับเนี่ย สองหลังให้ดูอีกทีนึงวิธีสังเกตเหรียญที่ เรียกว่าไม่สมบูรณ์นะครับ จุดหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ตีเก๊ไปเลยครับ เหมือนเดิมครับตีเก๊ครับเหรียญเก๊ครับ นี่นะ ลวดลายตรงนี้นะครับ ไม่ชัดนะ ตื้นนะครับ แต่ฝั่งนี้จะแทบหายเลยนะครับ เนี่ย นี่ก็ลายกระหนกนี่ครับ พิมพ์ไม่ติดนะครับ ตื้นไปเลยฮะ วิธีสังเกต เหรียญหลวงปู่เอี่ยมปี15เนี่ย15ไม่บางข้อมูลผม เขาตีเป็นปี19นะ ผมไม่ได้จำข้อมูลจากไหนมานะสองเส้นนี้นะผมจริงๆมันเหรียญแท้นะก็จะ ยิงยาวมาแล้วไม่ได้ขาดช่วงนี้นะก็จะยิงยาวเข้ามาขอบนี่เลยนะ เหมือนกันครับฝั่งนี้ก็ขาดนะ เนี่ยมีจุดติ นะครับ ข้างหลังเยอะครับ จุดติด้านหลังนี่เยอะมากเลย นะครับโหนี่ก็ พอได้นะครับ โอเคอยู่นะเทียบกับเหรียญแท้ก็ อันนี้ก็จะดูเย็นกว่าหน่อยนะครับส่วนจุดไข่ปลาด้านบนนี่ ค่อนข้างที่จะไม่สวยนะครับ สองก็คือนะครับลายกระหนก ตื้นนะครับช่วงนี้ นะครับ เหรียญแท้น่าจะคมพอๆกับ ขอบลายกระหนกนี่นะ ประมาณนี้นะครับผม คราวนี้มาส่องชัดเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เอาพศตามเหรียญก็ปี15ให้ดูครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ2515ครับผม ซึ่งผมงงมากเลยผมไปจำ2519มาจากไหนนะครับ เป็นเหรียญปู่เอี่ยม ก็จะเรียกว่าอะไรรุ่น2หรือบล็อก2หรือเปล่านะครับต่าง จากเหรียญตัวแรกนะครับตัวแรกจะปี2419หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะผมจะเอา มารีวิวให้ดูใน วิดีโอถัดไปนะครับผม วันนี้จะเอาเหรียญที่แบบว่า เหรียญน้องๆของหลวงปู่เอี่ยมขึ้นมาให้ชมก่อนนะครับว่า แท้หรือเก๊ยังไงนะครับผมก็เพื่อนๆก็ รับชมแล้วก็ตัดสินได้เลยนะครับตามที่ผม พูดไปเลยนะครับผมก็คือเนี่ยรายละเอียด ครับ มันจะค่อนข้างที่จะผิดธรรมชาตินะครับผมก็คือ ลายเส้น ยันเนี้ย ค่อนข้างที่จะ คมชัดนะครับสูงคมชัด แต่ว่าลายกระหนกเหรียญข้างล่างนี่ค่อนข้างที่จะแบบ ยังไงครับมันเละนะ งานมันเละนะครับผมข้างล่างเนี่ย จุดไฟปลานี่ก็ ไม่แค่งานขอบนี่เละเลยนะครับงานขอบเหรียญด้านหลังนี่เละเลย ครับผมก็จะประมาณนี้นะผมก็จะมา ส่องเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับปีพ.ศ. 2515ครับผมให้ชมแบบชัดๆนะครับผม เดี๋ยว EP หน้านะผมสำหรับเหรียญ ยอดนิยมปีลึกนะผมจะมา รีวิวแล้วก็มาส่องชัดนะครับผมมา ให้เพื่อนๆได้ศึกษากันอีกนะครับก็คือเดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมอีกปีนึงนะปี2419หรือเปล่าครับ ก็คือจะเป็นปีลึกกว่านี้นะครับผมลึกกว่าเหรียญนี้นะครับผม มันจะมีอยู่2ปีนะครับ2รุ่นนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นที่ ล่าสุดขึ้นมาหน่อยนะครับปี2515นะครับผม นะครับข้างหน้านี่ค่อนข้าง ทำมาได้สวยเลยนะครับผม เนื้อสวยเราถอยหน่อยนะครับภาพมันแตก ใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวหลังนั้นเดี๋ยวผมจะมาส่อง เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะมาส่องเหรียญนะผมมีอยู่ เนี่ย3เหรียญนะครับหลวงปู่เอี่ยม3เหรียญนะครับผมเดี๋ยววันนี้ให้ดู ตัวนี้น่าจะเป็นเหรียญที่แบบ สวยที่สุดครับแต่ว่า ไม่สมบูรณ์ครับเรียกว่าไม่แท้นะครับไม่แท้ก็ได้เก๊ครับ แต่ผมชอบนะครับผมชอบเพราะว่า เป็นงานที่แบบว่า ปั๊มขึ้นมาแล้วว่าถอด บล็อกมาได้แบบสวยเลยนะครับก็คือเส้นค่อนข้างที่จะคมนะครับงานคม ครับเราก็ได้เนื้อ แดงๆแท้ๆแบบไม่ได้ทำสีนะครับมันก็ไม่ได้แต่งสีพ่นสีมันเป็น คือกล้องไม่ชัดนะมันเป็นเนื้อทองแดงเขาจริงๆครับเนื้อทองแดง ครับ นะ สวยครับถ้าเลี่ยมดีๆนะครับใส่กรอบขึ้นคอนี่ก็ ครับ สวยเลยนะดู ดีมีราคานะผมแต่ว่าถ้า มาสังเกตนะครับในงาน ตำหนิระยะใกล้นะครับผม มันก็ถ้าเป็นผู้เล่นก็จะรู้เนี่ยมองเห็นนะครับข้างหลังค่อนข้างที่จะ เละเลยนะช่วงบนนะครับอย่างที่บอก เนี่ย ข้างบนไข่ปลาไม่ค่อยคมนะครับแล้วก็ สองลายกระหนกนี้ด้านข้างนี่ ไม่เป็นธรรมชาติกับ ตัวเส้นนี่นะ แมงวันกวนนะครับผมขออภัยนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนฝนตกแมงวันเยอะนะครับผม เนี่ยเส้นค่อนข้างสูงแต่ว่าลายเนี่ยทำไมมันตื้นๆเนี่ย มันไม่ค่อนข้างที่ไม่ make sense ไม่เป็นธรรมชาตินะครับผม กับ เส้นยันนี้ก็ คมนะครับคมชัดเลย แล้วก็ จุดไข่ปลา สี่จุดนี้มาได้สวยนะครับเห็นว่าเส้นขอบขาดเส้นขอบขาดแล้วก็ สอสอนี่ก็ ตื้นนะครับ ไม่ make sense กับเส้น ขอบเหรียญที่เป็นอยู่นะครับ โอเคครับก็พยายามถอด พิมพ์มาได้เท่านี้นะครับผมก็ ประมาณนี้ครับโดยองค์รวมก็ถือว่าเป็น เหรียญเคสที่ค่อนข้างทำมาได้ดีครับผม สวยนะครับถ้าไม่ใช้กล้องส่องหรือว่าอะไรนะครับมองไกลๆนี่แทบ จะมองไม่ออกนะครับเป็น เหรียญที่สวยที่แบบเห็นแล้วว้าวเหรียญหนึ่งเลยนะครับของ ปู่เอี่ยมเหรียญนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะมารีวิวรายละเอียด ให้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญนี้นะครับวัดหนังนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับช่องเอ็มท่ากระบากนะครับผมก็อย่าลืมฝาก กดถูกใจนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe หรือว่าติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเอ็มนะครับก็คือ เป็นนักสะสมพระบ้านนะครับผมแล้วก็พระ ยอดนิยมนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะสารภาพเลยก็จะเป็น <coughs> งานแท้ไม่เท่าไหร่บางเหรียญก็ ตีเป็น ผมมองดูก็อาจจะแท้นะแต่ว่ามันก็ยังติดตำหนิตรงที่ว่าเซียนบางท่านหรือ บางคนก็ตีเป็นเก๊ไปนะครับก็ ที่ดุลพินิจนะครับผมแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ ดูไปด้วยกันนะครับผมก็ ใจเรารักอยู่แล้วนะจะเทียมจะแท้ก็ เป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็บูชามานะผมก็ ถือว่ามีใจศรัทธาก็โอเคนะครับผม โอเคครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับ